ขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์เจ็ดนะครับ จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สี่แปด โอ้ โหเกือบถ่ายไม่ทันนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีสามเสนขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถธรรมดาในเส้นทางสายเหนือขบวนที่สองศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์ มีตั๋วใช้การโดยสารกับขบวนรถท่านี้ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถเรียบร้อยครับ
โอ้วันนี้ก็ได้รถ
ขบวนรถท่านี้ตามกำหนดเวลาจะออกจากสถานีสามเสนเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีครับ ออกจากสถานีสามเสนไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางบางซื่อเป็นสายต่อไปครับ
วันนี้ก็มาเร็วกว่าหนึ่งนาทีนะครับ นี่นะกรุงเทพนครสวรรค์ ขบวนสองศูนย์เจ็ดนะ วันนี้ก็ได้ จี เค สี่ศูนย์สี่แปดนำขบวนนะ มาแทนอันต้อมสี่สองหนึ่งหนึ่งหรือเปล่านะ ออกแล้วนะครับผม ก็มาก่อนเวลาด้วยนะประมาณนาทีถึงสองนาทีนะ ก็รอออกตามเวลานะครับ ออกบ่ายสองยี่สิบนะครับผม อ่าตัวสุดท้ายครับ สวยงาม มุ่งหน้าเข้าจอดบางซื่อนะครับผมไม่แน่ใจว่าน่าจะไปเปลี่ยนรถจักรหรือเปล่านะ อ่าไปแล้ว